อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
คุณผู้ชมครับในวันเสาร์นี้จะเป็นวันที่ให้หมู่เฮากู้คนต้องมาแสดงพลัง ซึ่งในระบอบประชาธิปไตยที่ถูกต้องนั่นก็คือการออกมาเลือกตั้งนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็สมาชิกสภาท่านนายกตยนะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นผมย้ำนะครับว่าวันเสาร์นี้เพราะหลายคนจะเอ๊ะการเลือกตั้งกู้เตื้อมันเป็นวันอาทิตย์นะครับ
เจ้า
แต่ว่าจูบนี้การเลือกตั้งเตื้อนี้ก็คือวันเสาร์ครับ
อืม
จะได้เจิญจนหมู่เฮาออกมารณรงค์และที่สำคัญมันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างใด เราจะบอกบอกฮู้บ่ได้นะครับ เพราะถึงเวลามาท่านจะเป็นผู้ที่ทำผิดการเลือกตั้ง
เจ้า อืม
ก็บ่อยากจะให้มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาแล้วท้ายสุดอยากให้การเลือกตั้งนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเป็นจังหวัดที่เราจะส่งเสริมระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง วันนี้รายการของเราเจิญสองท่านมาอู้มาจากกับเรานะครับ ท่านแรกท่านชัชวาลปัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านที่สองนะครับท่านรัชพลอภิรัตติมัยปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีตึงสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณไอซ์คุณกิฟต์
สวัสดีเจ้า
ครับ
ท่านรองผู้ว่าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่าน
พูดถึงในเรื่องของการเลือกตั้งช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะเจ้า แต่จะว่าความสำคัญเจ้าในการเลือกตั้งเตื้อนี้ แล้วก็ความสนใจของพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ตอนนี้นักก็เจ้า
โอ้ <coughs> คือการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยหรือสจเนี่ยนะครับปีนี้เนี่ยนับว่าเป็นปีที่พี่น้องประชาชนให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากว่ามีการตื่นตัวทางการเมืองนะครับประเด็นที่หนึ่งที่สองเนี่ยเราได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับทาง
อืม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเองนะครับทางกกตเองและทางจังหวัดนะครับนำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยท่านประชาสัมพันธ์นะครับทั้งออนไลน์ on air on ground ต่างๆเนี่ยคือพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้รับทราบนะครับถึงสิทธิและหน้าที่ของเปิ่นว่าการเลือกตั้งอบจนั้นนายกอบจนั้นมีส่วนสำคัญในการพัฒนาบ้านเมือง
อืม
นะครับ บ่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานนะครับสาธารณสุขศึกษาความเป็นอยู่นะครับของพี่น้องประชาชนนะครับเนื่องจากว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดมีงบประมาณนะครับ สองพัน กว่าล้านบาทนะครับซึ่งเงิน สองพัน ล้านบาทเนี่ยถ้าได้ผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์เป็นผู้บริหารที่ที่ที่ดีมีความซื่อสัตย์สุจริตเข้าไปเนี่ยมันง่ายอย่างไรนะกับจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับ
ครับ
เจ้า
ก็ถือว่าพี่น้องประชาชนเกิดการตื่นตัว
ครับ
แล้วก็คนที่จะเข้ามาทำหน้าที่ก็ใกล้ชิดกับเฮานักที่สุดซ้ำเตื้อเป็น
อืม
แม่น
คนในบ้านที่เฮาฮู้จักกันเนี่ยนะครับ
แม่น
อืม
จะได้เข้า
ครับแม่นแล้วครับ
เจ้า
มารณรงค์พัฒนาบ้านเมืองของเฮานะครับท่านรองผู้ว่าครับ
ครับ
จังหวัดเชียงใหม่คาดว่าเตื้อนี้พี่น้องประชาชนจะออกมานักมาหลายครับ ท่านเฮาตั้งเป้าอย่างไรบ้างครับ
ครั้งที่แล้วเนี่ย เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์
อื
อืม
นะครับครั้งนี้เนี่ยเขาตั้งไว้
ม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ได้บ่ได้เนี่ยคิดว่า
ครับ
การรณรงค์ขนาดนี้เนี่ยคิดว่าพี่น้องประชาชนมีการตื่นตัว
ครับ อืม
นะครับ
เจ้า
เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแน่นอนนะครับแต่ว่า
ครับ
ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนให้ความสนใจนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่แรกว่าการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นเป็นท้องถิ่นที่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน
ครับ อืม
นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญแท้ๆเลย
อืม
ครับ
นะครับ
เจ้า
เพราะเราย้อนภาพกลับไปนะครับ ท่านรองผู้ว่าท่านปลัดครับ
ครับ
เราบ่ได้หันเฉพาะคนปี้น้องในเวียงที่เปิ้นตื่นตัวอย่างเดียวนะครับ
อืม
ครับ
อืม
คนตังไกลๆอย่างปี้น้องตังฮอดอมกอยฟาง โอ้โห ผลที่ออกมาก็หันว่าเปิ้นก็ตื่นตัว
ใช่
ในการออกมาใช้สิทธิ์เหมือนกัน
ครับอย่าว่าแต่พี่น้องคนเมืองเลย
อืม
อืม
พี่น้องทั้งบนดอยก็ให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่ง
เจ้า
อืม
นะครับเนื่องจากว่าที่ผ่านมาในองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเป็นห้องประชาธิปไตยกินได้
ครับ
นะครับ
อืม
อืม
เพราะว่างบประมาณท้องถิ่นเนี่ยตั้งงบปีนี้ใจปีนี้เลย
อื
นะเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับตอบโจทย์ในการแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชน
ม ครับ
อืม
นะครับถ้าเป็นงบราชการตั้งปีนี้อีกสองปีได้ใจมันมันไกลไปหน่อย
ครับ
แต่ถ้าท้องถิ่นเนี่ยมีงบมีเงินปีนี้ใจปีนี้ได้เลย
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่ที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจนะครับที่ผม
ครับ
อืม
เรียกว่าประชาธิปไตยกินได้
อืม
นะครับครับครับ
เนาะ กลับมาที่บรรยากาศตะวันรณรงค์ท่านปลัดครับ
อืม
โอ้โหเชียงใหม่นี่เป็นไวรัลในในโลกออนไลน์เลยนะครับ
เจ้า
ที่เราหันบรรยากาศการรณรงค์ออกมาเลือกตั้ง
อืม
ตะวาหันทั้งมีพี่น้องประชาชนบรรยากาศนักศึกษา ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ที่ออกมารณรงค์ให้เกิดประชาธิปไตย
อืม
อยากให้ท่านเล่าให้ฟังบรรยากาศตะวาครับท่าน
ครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็โชคดีนะครับที่ทางคณะกรรมการเลือกตั้งโดยท่านอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการเลือกตั้งได้มาร่วมจัดกิจกรรมจริงๆแล้วมันมีการถ่ายทอดสด
ครับ
สี่จังหวัด
เจ้า อืม
จังหวัดเชียงใหม่เราเป็นรู้สึกจะเป็นแม่ข่ายนะครับถ้าจะไม่ผิดได้
อืม ครับ
ได้พูดคุยกับท่านเมื่อวานและท่านก็ได้ให้เกียรติมาเชียงใหม่และอยู่ถึงสี่วันด้วยนะครับ
อืม
ติดตามการเลือกตั้งแสดงว่าท่านให้ความสำคัญกับทางจังหวัดเชียงใหม่เยอะ
อืม
ครับ
และทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยได้ร่วมทางทางคณะกรรมการเลือกตั้งเนี่ยจัดกิจกรรมโค้งสุดท้ายเรียกว่า Big Day นะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางกกตเนี่ยเตรียมรถ ยี่สิบห้า คันที่ออกทุก ยี่สิบห้า อำเภอแต่มารวมที่เราก่อน
ครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เตรียมรถรถแดงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ <coughs> จังหวัดเชียงใหม่เราไว้ ห้าสิบ คันแบ่งออกเป็นห้า
อืม
สายนะครับก็จะไปตามสถานที่สำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นกาดหลวงข่วงประตูท่าแพนะครับกาดต้นพยอมหรืออะไรที่ต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็จะมีนางสาวเชียงใหม่ซึ่งเราเพิ่งประกวดไปเนี่ยร่วมกับ
ครับ ครับ
ทางนักศึกษาแล้วก็ ข้าราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ออกไปห้าสาย ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย การเลือกตั้งเนี่ยทางผู้สมัครรับเลือกตั้งก็จะติดป้ายในช่วงนี้โค้งสุดท้ายกันอย่างแน่นหนาเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยอย่างดีนะครับ และมีกิจกรรมที่ดีๆอย่างนี้มีการถ่ายทอดสดอย่างนี้ ผมก็คิดว่า คงจะ ทั่วถึงในเรื่องเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์นะครับ
อืม
รวมถึงอำเภอต่างๆด้วย ซึ่งเมื่อเช้าก็ได้ดูรายการทางช่องนี้แหละครับ ก็ว่าทุกอำเภอเขาก็ได้รับความร่วมมือด้วยดี
ครับ
เจ้า
ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยครับ
อืมทั้งประชาสัมพันธ์เนาะ
ครับถ้า ครับ
ครับ
ทั้งในเรื่องของการเตรียมความพร้อมอย่างต่างๆแน่นอนเจ้าทางหน่วยงานที่รับผิดชอบนี้ต้องเตรียมความพร้อมตอนนี้ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะเจ้าเรื่องของหีบละเจ้าบุคลากรตอนนี้เป็นจะได้พ่องเจ้า
ใช่ครับ ครับ คือการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ ก่อนอื่น ต้องขอขอบคุณ ทางท่านผู้ว่า ท่านรองผู้ว่านะครับ ที่ให้ความสำคัญในการเลือกตั้งในครั้งนี้ โดยเฉพาะท่านนายอำเภอทุกท่านนะครับ เรามี ยี่สิบห้า อำเภอ สี่สิบสอง เขตเลือก สี่สิบสอง เขตเลือกตั้งแต่เราตั้งอนุขึ้นมา
เจ้า
ทุกทุกอำเภอนะครับ แล้วก็อำเภอเมืองเชียงใหม่นี้เราจะมีโดยตั้งเยอะหน่อยก็เลยแยกออกเป็นสองส่วน คือในในส่วนของเทศบาลนครเชียงใหม่ก็เข้ามาให้ความร่วมมือได้ด้วยดี ดังนั้นจึงขอขอบคุณทางทุกอำเภอและทางเทศบาลนครเชียงใหม่ด้วยนะครับ นอกจากจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องบัตรเลือกตั้งนี้เราพร้อมอยู่แล้วครับ ได้แจกไปเรียบร้อย ประทับตาเรียบร้อย อุปกรณ์การเลือกตั้งเรียบร้อยทุกที่นะครับ
เจ้า
แล้วก็นอกจากนั้นจะมีการอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือเราเรียกย่อว่ากปน
อืม
นะครับกปนเที่ยวนี้เนี่ยทางคณะกรรมการเลือกตั้งก็กลัวว่าประชุมทีละเยอะๆเนี่ย มันก็จะได้รับความรู้ไม่ทั่วถึงก็เลยแบ่งออกเป็นชุดย่อย มีครูกอครูขออะไรเงี้ยดังนั้นแต่ละอำเภอเนี่ยก็จะมีการประชุม ประมาณสามครั้งถึงสี่ครั้งแล้วแต่จำนวนหน่วยเลือกตั้ง ซึ่งก็ได้ไปตรวจเยี่ยมกับท่านรองผู้ว่ากับท่าน กกตของอบจเชียงใหม่เนี่ยก็ประสบความสำเร็จในเรื่อง ความรู้ความเข้าใจของกปน นะครับ ในส่วนนี้ก็ ทางอบจมีความพร้อม
ครับ
แน่นอนพร้อม
ในการเลือกตั้งครั้งนี้
<chuckles> พร้อม
ครับ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อย่างยิ่ง ครับ
ทั้งทั้ง
นะเจ้า
ครับ
ทั้งเรื่องของ บุคลากรทั้งวัสดุอุปกรณ์เนี่ย
เจ้า
เรา
อืม
อืม
สนับสนุนให้ให้อำเภอเต็มที่
เจ้า
ครับ
อืม
ก็เป็นบรรยากาศที่ฮ้องว่าเตรียมพร้อมทั้งคูหาทั้งบุคลากรอย่างต่างๆ เพื่อจะให้เกิดความเรียบร้อยนะครับ
ความรู้องค์ความรู้แน่น <chuckles>
เฮายัง เฮายังหันภาพบรรยากาศตะวาที่มีการรณรงค์เลือกตั้งนะครับ
เจ้า
ครับครับ
ท่านผู้ชม
อืม
กำลังกึดอย่างอี้เลยครับ ท่านรองผู้ว่าท่านปลัดครับว่าเฮารณรงค์ขนาดนี้ ถ้ายังมีพี่น้องประชาชนบอกบอกฮูนี่ ตัวเองต้องพิจารณาต่อเก่าแล้วนะครับ เพราะเฮารณรงค์หนักเลยเพื่อจะให้เกิดการเลือกตั้งนะครับ
อืม
ครับ
ทั้งการเตรียมความพร้อม แล้วส่วนของการที่ที่ผิดกฎหมายบางทีแล้วเราบ่อยากจะให้มันเกิดการผิดกฎหมาย
อืม
แต่การผิดกฎหมายบางทีพี่น้องชาวบ้านอาจจะจะฮู้บอกฮู้ว่าเอ้ยสิ่งที่มันทำนั้นมันการผิดกฎหมายเช่นกรณีการขายเหล้านะครับท่านอยากให้ท่านได้เน้นย้ำเลยครับ
ครับก็ <coughs> ก็ ตั้งแต่วันที่ ส มสิบเอ็ด มกราคมนะครับ เวลา สิบแปดจุดศูนย์ น.เป็นต้นไปจนถึง วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สิบแปดจุดศูนย์ น.เนี่ย
ครับ
ทาง <coughs> ทางจังหวัดเราได้ประกาศไปแล้วนะครับ แล้วก็กฎหมายเลือกตั้งเนี่ย ห้ามจะแจกจ่าย จำหน่ายแจกให้ให้ห้าม
อืม
จำหน่ายจ่ายแจกสุรา
ใช่ครับ
นะครับในช่วงเวลาดังกล่าว นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าฝ่าฝืนกับผิดกฎหมายดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ อันนี้เราได้รณรงค์ประชาสัมพันธ์ ให้ทางห้างร้านค้าต่างๆพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับ ตรงนี้นี่เป็นเป็นเรื่องที่ ที่ที่ ที่จังหวัดให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นะครับ
เจ้า อันนี้
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียง
อืม อืม
ไอ้อย่างพวกนี้ที่เป็นสิ่งผิดกฎหมายต่างๆเนี่ยผมคิดว่าพี่น้องประชาชนรู้
เจ้า อืม
นะครับ เพราะว่าเราได้สื่อไปโดยเฉพาะสื่อต่างๆเนี่ย
เจ้า
ครับ
ขอบคุณทั้งสื่อนะครับทั้ง เอ็น บี ที ทางสวทต่างๆที่ได้ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับ
เจ้า
ครับ
ใน
ครับก็
ซึ่ง
อืม
อยากจะขอเสริมท่านรองผู้ว่าอีกนิดนึงนะครับ
เจ้า
คือ มันเป็นปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆแต่มันก็เป็นข้อห้ามทางกฎหมายเช่นเดียวกัน
อืม
คือการพนันขันต่อ
อา
นะครับ
อืม
อันนี้จะเป็นเรื่องที่สำคัญ
เจ้า
นอกจากนั้น ก็จะห้ามนำบัตรออกจากหน่วยเลือกตั้ง อันนี้ก็จะเป็นความผิดเช่นกัน
อืม เจ้า
อีกอย่างหนึ่งอยากจะเสริมก็คือการทำเครื่องหมายบนบัตรเลือกตั้ง หรือถ่ายรูปในคูหาเลือกตั้งว่าเรากาเบอร์นี้แล้วนะเบอร์นั้นแล้วนะ อันนี้ไม่สามารถกระทำได้ทางมันเป็นระเบียบทางกกตได้กำหนดมาครับ
รวมทั้งทำลายบัตร
น่า
อืม
อืม
ฉีก
เจ้า
ใช่ครับ
บัตรอะไรพวกนี้นะ
ไปฉีกบัตร
ครับ
ครับมันผิดกฎหมาย
หน้าหน่วยซึ่งเราก็เคยเจอ
อืม
กันมาจากการเลือกตั้งหลายๆครั้ง
ครับ
เจ้า
ก็จะถูกดำเนินคดี
ครับ
เนาะ
อาถือว่าผิดกฎหมาย
พอสำเตือคนเฒ่ากั้งนะครับ
ครับ
ครับ
คนเฒ่ากั้งลืม
อืม เจ้า
ไปไปทำสัญลักษณ์อะไรต่างๆโอ้แม่เขียนผิดป้ออุ้ยเขียนผิดฉีกไปเหี่ย
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นความผิดเลยนะ
เออ มันผิดครับ
อ
ครับความผิดทางกฎหมายดัง
ครับ
ืม
นั้น <coughs> ลูกหลานต้องช่วยพอกอยตยนะครับ
ครับครับ
เจ้า
ในการเลือกตั้งตัวนี้ท่านปลัดนโยบายชัดเจนเลยนะครับว่าพี่น้องประชาชนตรวจสอบได้มีส่วนร่วมได้
ครับ
อืม
เช่นเดียวกันกับการรายงานผลคะแนนเหมือนกันที่หลังจากปิดหีบแล้วนะครับพี่น้องประชาชนก็จะสามารถติดตามได้แบบเรียลไทม์เลยเราเตรียมพร้อมในเรื่องนี้อย่างไรพ้องครับท่าน
ใช่ครับ ครับเกี่ยวกับเรื่องการรายงานเนี่ย ผมถือว่าได้ให้ความสำคัญได้คุยกับทางกกตของอบจเนี่ยเราควรจะให้ความสำคัญเรื่องนี้ นะครับ คือหนึ่งเดี๋ยวนี้มันเป็นโลกออนไลน์ละโลกดิจิตอลละเขาจะไม่ค่อยมาดูป้ายไม่ดูอะไรเขาก็จะติดตามตามสื่อดิจิตอลต่างๆนะครับ
ครับ
เราก็ได้ร่วมกับทางสำนักบริการวิชาการมชหรือว่ายูนิเซิร์ฟเนี่ยนะครับกับอบจ จะได้ทำการประมวลผลและรายงานผล คือแน่นอนต้องอย่างไม่เป็นทางการก่อน
ครับ
นะใครนำหรือว่าอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ และนอกจากนั้นเราจะมีไลฟ์สดออนไลน์ทางเพจอบจ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกเพจอีกหลายที่นะครับ เอาเป็นว่าในช่วงเวลาที่หนึ่งที่เราจะไลฟ์สดก็ช่วงเปิดหีบนั่นแหละเป็นช่วงที่สำคัญนะครับ ในครั้งนี้ท่าน อิทธิพรบุญประคองกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะไปใช้สิทธิ์ที่หน่วยวัดชัยมงคล นะครับ
อืม
ก็ได้พูดคุยกับท่านเมื่อวานอันนั้นก็คือการเตรียมตัวที่จะก่อนก่อนที่จะ เริ่มเปิดหีบพอเราเริ่มเปิดหีบแปดโมงก็จะมี นี่เราไงช่วงแรกเจ็ดโมงถึงเก้าโมงนะครับ ช่วงที่สองก็สิบสองนาฬิกาถึงสิบสามนาฬิกาช่วงที่สามคือสิบหกนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกา สิบหกนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกานะเราจะปิดหีบเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาเพราะฉะนั้นก็จะเริ่มมามีทยอยมาบ้างละบางหน่วยคนน้อยนับเร็วหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับและสุดท้ายก็จะเป็นช่วงเวลายี่สิบนาฬิกาอันนั้นคือค่อนข้างจะได้ผลสรุปอย่างค่อนข้างเป็นทางการแล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในกรณีที่ผู้ติดตามเราก็ต้องมีป้ายดิจิตอล แอล อี ดีติดตั้งที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรงข้ามกับศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
นะครับเพื่อที่จะรายงานให้ คนที่มาติดตามได้รับทราบนะครับที่สำคัญคือได้มีการประสานงานกับ The Standard ซึ่งจะเป็นช่องดังอยู่ในส่วนนี้ทาง Twitter Instagram YouTube และเว็บไซต์ในชื่อ The Standard นะครับก็อยากจะ ให้ทุกท่านได้ติดตามได้นะครับแต่ขอเน้นย้ำว่าอย่างไม่เป็นทางการเราพอจะทราบอะไรเงี้ยแล้วเราจะประมวลผลให้ทุกระยะครับ
ครับ
เจ้า
คะแนนที่คุณผู้ชมจะได้หันค่ำคืนของวันเสาร์
ครับ
คือทุกคะแนนยังไม่เป็นทางการ
ไม่เป็น
อืม
ครับ
ทางการ
นะครับ
เจ้า
นะครับครับ
ย้ำ ย้ำตั้งแต่แรกเลยว่ายังไม่เป็นทางการรอจนกว่ากกต.ประกาศจะเป็นทางการ
ครับ ยังไม่เป็นทางการครับ
ครับ
นะครับ ดังนั้นก็ทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชน
อืม
ครับ
ในทุกกระบวนการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นพี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงนะครับ
ครับ
เจ้า แล้วถ้าเกิดว่าเกิดเฮาบ่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้เหรอเจ้า บ่ได้ออกไปใช้สิทธิ์ อันนี้เปิ้นจะเสียสิทธิ์จะหยังจะใดพ่องเจ้า
อ๋อแน่นอนครับ การเสียสิทธิ์ นะครับอย่าง ขอเรียนว่า ถ้า พี่น้องประชาชนเนี่ยติดภารกิจนะครับติดธุรกิจเจ็บป่วยหรือว่าเดินทางไปที่อื่นเนี่ย ก็สามารถที่จะแจ้งสิทธิ์ แจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์ได้ ก่อนนะครับก่อนการเลือกตั้ง เจ็ดวันและหลังเลือกตั้งเจ็ดวัน นั่นก็หมายความว่า <coughs> ก่อนหลังก่อนเลือกตั้งเนี่ยตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า นะครับมกราคมถึงวันที่สามสิบเอ็ดท่านก็จะไปแจ้งได้พอหลังเลือกตั้งตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์ ก็ไปแจ้งสิทธิ์ได้แจ้งได้ที่ไหนครับแจ้งที่ ถ้าท่านไปที่สำนักทะเบียนท้องถิ่น สำนักทะเบียนอำเภอ นะครับก็ก็จะมีแบบฟอร์มกรอก นะครับ
เจ้า
หรือถ้าท่านบ่ได้ไปก็มอบอำนาจคนอื่นไปได้ นะครับไปแจ้ง
อืม
นะครับหรือแจ้งผ่านเว็บไซต์ของ คณะกรรมการเลือกตั้ง
เจ้า
และเว็บไซต์ของกรมการปกครอง
อืม
นะครับสำนักทะเบียนนะครับก็แจ้ง
เจ้า
อันที่แจ้งก็คือหนึ่งแจ้งเหตุสองจื่อสาม อ่า เลขสิบสามลักบัตรประชาชน
อืม
นะครับอันตรงนี้ก็ก็ก็
เจ้า
ก็ก็สามารถดำเนินการได้ นะครับ
อืม
ซึ่งทางทางสำนักทะเบียนก็จะประมวลผล นะครับ ท่านก็บ่เสียสิทธิ์อย่างแต่ถ้าท่านไปแจ้งอย่างที่ผมเรียนไว้เนี่ยเสียสิทธิ์
เจ้า
เสียสิทธิ์อย่างพ้องครับ แน่นอนครับกฎหมายเลือกตั้งกฎหมาย กำหนดไว้ชัดเจนว่าหนึ่งท่านเสียสิทธิ์ ที่จะไปสมัครสสสว
อืม
สมัครบ่ได้ละ
เจ้า
สมัครกำนันผู้ใหญ่บ้านก็บ่ได้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองบ่ว่าจะเป็นที่
อืม
อืม
ปรึกษาเลขานุการ นะครับ ทั้ง <coughs> เลขานุการนายกที่ปรึกษานายกท้องถิ่น
อืม
นะครับ
อบตเทศบาล
อบตเทศบาลก็บ่ได้นะครับ แม้แต่การเมืองระดับชาติถ้าจะไปเป็นข้าราชการการเมืองข้าราชการ รัฐสภาฝ่ายการเมืองนี่ก็บ่ได้
เจ้า อืม
ครับ
นะครับ สองปีนับตั้งแต่วันเลือกตั้ง ท่านจะเสียสิทธิ์ตรงนี้ไปเลยนะครับใครว่าเอ้ยถ้าผมนี่จะไปสมัครกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อืม
กดสิบสามลักไปจะโชว์เลยว่าคนนี้ไม่ไปใช้สิทธิ์
อ๋อ
อื
เลือกตั้งอบจเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ม ครับ
เจ้า
ท่านจะสมัครกำนันผู้ใหญ่บ้านก็บ่ได้
ครับ
อืม
ครับ
นะครับอันนี้ก็อยากจะ
เจ้า
เนาะ
ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบ
อืม
ครับ อยากให้ผู้คนได้ไปใช้สิทธิ์
ไผจะไปฮู้เนาะ
คืออย่างที่บอกวันตั้งหน้าอาจจะต้องใช้สิทธิ์ของเรานะครับ
แม่น อ้าวไผจะไปฮู้วันหนึ่งจะไปเป็นนักกำนัน
บ่ยากเลยครับท่านผู้ชมนะ ตะกี้ที่ท่านปลัดบอกว่า
อืม
เจ้า
สามารถจะเข้าไปตรวจสอบได้นะครับ ในเว็บไซต์นะครับท่านผู้ชมพิมพ์
อืม
เอ่อ เลขบัตรประจำตัวประชาชนเข้าไปเลยมันบอกหมดเลยนะครับ ในเว็บไซต์ที่ท่านปลัดบอกไปเนี่ยจะบอกชัดเจนเลยครับว่าเลือกตั้งวันที่เท่าใดสิทธิ์การเลือกตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ
เจ้า
หน่วยเฮาอยู่ตรงไหนนะครับ ชัดเจนเลย เพราะฉะนั้นบ่ยากเลย จะไปใช้สิทธิ์และบ่ไปใช้สิทธิ์ก็สามารถจะกรอกได้แต่ท้ายสุดแล้วอย่างที่ท่านผู้ว่า
ครับ
เอ่อ ท่านรองบอกนะครับว่าอยากจะให้ไปใช้สิทธิ์เพราะผมว่าวันตั้งหน้าสิทธิ์เราอาจจะต้องใช้
อืม
ใช่
นะครับ
แม่นเจ้าอะ
อืม
อ่า
ครับ
สิทธิ์อาจจะหมดไปก็ได้เนาะเพราะใครจะไปฮู้ว่าวันหนึ่งจะไปสมัครอันป้อกำนันป้อหลวงไอ้เนาะ
ครับ
ครับ
ก็อดเลยนะเจ้า
อดครับบ่ได้แน่นอน
เจ้าใต้นี้เจ้าอยากจะฮื้อตึงสองท่านเจ้าเชิญชวนพี่น้องประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในเตื้อนี้ฮื้อนักๆเจ้า
ครับ ก็ในส่วน ของจังหวัดนะครับในนามของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชน ชาวเชียงใหม่ทุกคนนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับตั้งแต่วันเวลา ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ น.จนถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.หรือ ห้าโมงเย็นนะครับ ท่านก้าวขาออกจากบ้านนะครับเข้าคูหานะครับไปเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับผมฝากไว้นิดนึงนะครับ บัตรเลือกตั้งจะมีสองบัตรนะครับบัตรแรกนี่ก็คือบัตรเลือกนายกจะเป็นสีเหลือง บัตรที่เลือกของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสจเนี่ยจะเป็นสีม่วง สองใบนะครับท่านก็ไปกา นะครับฮักไผ่ชอบไผ่กากาไปตาม ตามที่ท่าน ท่านท่าน ท่านได้ได้ตั้งใจไว้นะครับก็อย่าลืมไปนอนรับทับสิทธิ์นะครับ การเลือกตั้งครั้งนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับในการที่จะพัฒนาบ้านเมืองเชียงใหม่เฮาให้ทันสมัยเจริญก้าวหน้านะครับรองรับ ความเจริญ นะครับโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งที่ผมเรียนแต่แรกว่า มีส่วนสำคัญยิ่งนะครับในการสนับสนุนในการพัฒนาบ้านเมืองให้มีความเจริญนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ นะครับเวลาแปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับ
เจ้า
ครับ ตังท่านปลัดพ่องครับ
ครับคือในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นวันเสาร์ปกติแล้วอาจจะติดอยู่กับวันอาทิตย์เป็นวันเลือกตั้งอย่างเงี้ยขอเน้นย้ำอีกทีว่าวันที่วันเสาร์ที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งจะเป็นวันเสาร์ ดังนั้นอาจจะอย่าไปหลงอย่าไปลืมว่าไปวันอาทิตย์นี้เปิ้ลเลือกตั้งเสร็จหมดแล้ว
ครับ
ไม่ได้เลือกละเสียสิทธิ์แถมก็ไปแจ้งสิทธิ์ไปนะครับ
เจ้า
แล้วก็บัตรนะครับสีเหลืองของนายกบัตรสีม่วงของสมาชิกองค์การ บริหารส่วนจังหวัดครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเชิญชวนนะครับท่านผู้ชม ถ้านับตั้งแต่วันพฤหัสวันศุกร์ก็อีก สี่สิบแปด ชั่วโมง
อืมครับ
นะครับ
อืม
ใช่
เราจะเกิดการเลือก
เจ้า
อืม
ตั้งในวันเสาร์นี้นะครับตั้งแต่เวลาเจ้าไปแต่เจ้าเลยบ่ต้องไปรอนะครับบ่
ครับ
อืม
ต้องไปรอตอนบ่ายตอนครับตอนแรกไปเลยครับ
แม่นเจ้า
ตั้งแต่เจ้านอกก็ใช้เวลาประเมินนะครับท่านผู้ชมเฮาคนเชียงใหม่ก็อยากจะขึ้นจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในการเลือก
อาแม่น
อยากจะเห็นเช่นนั้น
ตั้งเตื้อนี้นะครับ ตั้งแต่เวลาแปดโมงแลงถึง
เจ้า
ห้าโมงแลง
ครับ
ถ้านายจ้างบ่ฮื้อท่านไปใช้สิทธิ์มีความผิดตย
มีความผิดตาม
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วท่านสามารถจะไปใช้สิทธิ์แต่แบบจะว่าเปิ้ลฮื้อไปก็ไปวันค่ำนะครับ
กฎหมายครับ
<laughs> นะไปเลือกตั้งกันให้ได้นะครับบ่อยากจะให้ผู้คนได้เสียสิทธิ์วันนี้ต้องยินดีถึงสองท่านได้มาอุมาจากกับเฮาเจิญจนการเลือกตั้งนะครับในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นั้น
แม่นละเจ้า
อีก สี่สิบแปด ชั่วโมงเราจะไปแสดงพลังประชาธิปไตยวันนี้ยินดีถึงสองท่านครับ
ครับยินดีครับยินดีครับครับ
ขอบคุณเจ้า คุณผู้ชมเจ้าอย่าลืมนะเจ้าออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่อที่จะได้มาพัฒนาบ้านเมืองของเฮาเจ้าเดี๋ยวเราจะยั้งกันสักกำนะเจ้าไปติดตามกันช่วงท้ายของรายการเจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ